สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูอ้อมอนุบาล2/2นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ไม่ได้เจอหน้ากันหลายวันคิดถึงกันบ้างไหมคะในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในเรื่องวันเข้าพรรษา แล้ววันนี้คุณครูอ้อมมีนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานมีชื่อเรื่องว่าหยดเดียว เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องหยดเดียว เรื่องโดยพุงกลม ภาพโดยประภัสราโสพลอรุณโชติ โอรานสมชาติ เป็นหนังสือต้นแบบโครงการ พลังจิตใต้สำนึก หนูน้อยใจเข้มแข็งโดยสสส.ค่ะ เรามาฟังนิทานกันเลยนะคะ จี๊ดจ๊าดเจ้ามดจอมซ่า สะสมค้นหาของแปลกของใหม่ วันหนึ่ง เจอน้ำสีทอง สีสวยเรืองรอง แวววับจับใจ น้ำหยดเข้าปากขมปี ลงคอเต็มที่ มึนเมาทันใด ตาลาย โซเซมึนหัว ผืนดินรอบตัวไหวมาไหวไป ปวดหัว พะอืดพะอม เรอเหม็นคอขม คลื่นไส้คลื่นไส้ โครมคราม ชนเข้าจังจัง เซร่วงหงายหลัง พลังหมดไป น้ำเมา หยดเดียวฤทธิ์ร้าย อันตรายอันตราย ทิ้งไปให้ไกล กลับไปเลือกแต่ของดี ตั้งใจเต็มที่ขอแก้ตัวใหม่ จี๊ดจ๊าดเจอน้ำสีทอง สีสวยเรืองรอง แวววับจับใจ น้ำผึ้ง อร่อยหอมหวาน เพื่อนยิ้มหน้าบาน อย่างนี้ถูกใจ ช่วยกันขนกลับรังไปค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับนิทานเรื่องหยดเดียว นักเรียนเห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะ เจ้าจี๊ดจ๊าดดื่มน้ำเมาแล้ว ส่งผลไม่ดีต่อร่างกายมากเลยนะคะ คุณครูอ้อมก็อยากฝากให้นักเรียนทุกคนนะคะ เลือกดื่ม เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อให้ร่างกายของนักเรียนทุกคนแข็งแรงนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอ้อมขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ